ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระกกต.ปปช.ผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ และอื่นๆรวมทั้งศาลรัฐธรรมนูญนั้นนะครับทำให้เกิดระบบที่ขาดการยึดโยงกับประชาชน นะครับขาดความหลากหลายและ อาจถูกมองว่าไม่เป็นกลางนะครับมีพรบที่เกี่ยวข้องนะครับพรบว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญและพรบว่าด้วย คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับให้อำนาจแก่องค์กรเหล่านี้อย่างกว้างขวางนะครับเช่น อำนาจในการให้ใบส้มนะครับใบดำใบแดงของกกต.หรืออำนาจในการยุบพรรคการเมืองของศาลรัฐธรรมนูญ นะครับถ้าจะลงลึกตัวอย่างเช่นการยุบพรรคการเมืองนั้นแทนที่จะเป็นการลงโทษนะครับให้คณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองนะครับแต่ไปยุบพรรคการเมืองซึ่งผมมองว่ายังไม่ถูกต้องนะครับต่อไปเราก็จะมีพรรคการเมืองเกิด พรรคการเมืองใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับแทนที่จะมีพรรคการเมืองที่เก่าแก่เป็นประชาธิปไตยโดยยาวนานนะครับ และเกิดภาวะ ตุลาการภิวัตน์หรือองค์กรอิสระภิวัตน์ที่มีอำนาจทางการเมืองถูกตัดสินโดย องค์กรที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ซึ่งนำไปสู่วิกฤตความไว้วางใจและทำให้การเมืองในระบอบ ไม่สามารถทำงานได้อย่างปกติ นะครับ3คือกับดักทางด้านนโยบายผ่านยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะครับที่พันธนาการรัฐบาลในอนาคตทำให้ไม่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน และโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ4คือกับดักทางด้านสิทธิและเสรีภาพ ที่เปลี่ยนหลักการจากการรับรองสิทธิ์นะครับมาเป็นเปิดช่องให้รัฐออกกฎหมายมาจำกัดสิทธิ์ได้ง่ายขึ้นนะครับเป็นการส่งสัญญาณเตือนอันตรายว่า หน้าที่นะต้องมาก่อนสิทธิ์นะครับกับผมขอเสนอแนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับ ประชาชนนะครับผ่านร่าง รัฐธรรมนูญหรือสสรที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงนะครับขอเสนอแนวทางดังนี้นะครับ 1. การทำประชามติเพื่อขอ ฉันทามติจากประชาชน รัฐบาลหรือรัฐสภาควรเสนอร่างพรบการออกเสียงประชามติ เพื่อจัดให้มีการลงประชามติถามประชาชนด้วยถ้อยคำถามที่ชัดเจนนะครับ 2. แก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 นะครับเพื่อเปิดทางให้สสร ให้รัฐสภาดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 โดยเพิ่มหมวดที่ 15/1 นะครับ การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่กำหนดรายละเอียดเกี่ยวกับ ที่มาของสสร ควรให้สสรมาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนนะครับกำหนดหลักการพื้นฐาน ที่ห้ามแก้ ในการแก้ไขนะครับเช่นรูปแบบของรัฐนะครับเป็นรัฐเดี่ยวและรูปแบบของการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นพระประมุขหมวด1และหมวด2นะครับ 3 กระบวนการยกร่างโดยสสรและการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับกระบวนการยกร่าง 4. การทำประชามติรับรองร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนนำขึ้นทูลเกล้าเพื่อทรงพระ ปรมาภิไธยและประกาศใช้นะครับและหลักการที่สำคัญที่ควรบรรจุในรัฐธรรมนูญ ฉบับนี้นะครับในเรื่องของ การคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กลับไปใช้หลักการรับรองสิทธิ์อย่างสมบูรณ์และ จำกัดอำนาจรัฐในการล่วงละเมิดสิทธิ์อย่างเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ โครงสร้างทางฝ่ายนิติบัญญัตินะครับนายกรัฐมนตรีต้องมาจากสสและวุฒิสภาต้องมาจากการเลือกตั้งนะครับส่วนองค์กรอิสระนะครับ ปฏิรูปที่มาขององค์กรอิสระให้ยึดโยงกับประชาชนให้มากที่สุดนะครับอาจผ่านกลไกการสรรหาที่โปร่งใส และตรวจสอบได้โดยรัฐสภา และ จำกัดอำนาจไม่ให้ก้าวล่วงในเรื่องของเจตจำนงของประชาชนนะครับ ในด้านของการถ่วงดุลอำนาจนะครับ สร้างกลไกการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจระหว่างฝ่ายบริหาร นิติบัญญัติและตุลาการให้มีประสิทธิภาพและสมดุลกันนะครับในด้านการแก้ไขนะครับกระบวนการแก้ไขก็กำหนดให้วิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่สามารถทำได้จริงไม่ยากจนเกินไปเพื่อรัฐธรรมนูญฉบับนี้สามารถปรับตัวให้กับยุคสมัยได้อย่างแท้จริงนะครับ ท่านประธานครับและให้คำนึงถึงงบประมาณนะครับที่ รัฐบาลจ่ายลงไปว่าจะคุ้มค่า และใครได้ประโยชน์จากการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้นะครับ จะเป็นนักการเมืองหรือประชาชนครับกราบขอบคุณครับท่าน